พระราชกำหนดไปแล้วนะครับ ครั้งนี้เป็นการแจ้งเตือนครั้งที่2เน้นย้ำว่าการรวมตัวกันเพื่อชุมนุมทางการเมืองนะครับ เครื่องอุปกรณ์ต่างๆยานพาหนะต่างๆที่จะนำไปสู่การชุมนุมทางการเมือง นำไปสู่เหตุการณ์ร้ายแรงนะครับ เป็นการทำผิดพระราชกำหนดนะครับเป็นการทำผิดกฎหมายนะครับตำรวจซึ่งเป็นเจ้าพนักงาน ทหาร ข้าราชการพลเรือนเป็นเจ้าพนักงานตามกฎหมายฉบับนี้นะครับ มีอำนาจและก็มีหน้าที่ในการ ดำเนินการให้เป็นไปตามกฎหมายนะครับก็ย้ำเตือนอีกครั้ง สำหรับ เส้นทางจราจรนะครับ อาจจะเกิดผลกระทบอยู่บ้าง ก็ ขออนุญาตให้ ผู้แทนกองบัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีวีรศักดิ์แก้วแสงเอก ชี้แจงอีกครั้งครับ
ครับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับ ก็เมื่อเวลา 14 นาฬิกานะครับก็กองบัญชาการตำรวจนครบาลได้ดำเนินการปิดการจราจรไปแล้วนะครับบริเวณโดย รอบแยกราชประสงค์โดยเน้นย้ำนะครับปิด 4 จุดหลักนะครับรอบแยกราชประสงค์ก็ปิด 4 จุดหลักจุดแรกก็จะเป็นที่แยกประตูน้ำจุดที่ 2 แยกเฉลิมเผ่าจุดที่ 3 แยกราชดำริและก็จุดที่ 4 แยกชิดลมณขณะนี้เมื่อทำการปิดการจราจรไปเมื่อเวลา 14 นาฬิกาเราใช้เวลา ในการที่จะระบายรถในพื้นที่เพื่อให้ออกประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับแต่อันนี้ก็อาจจะมีตกค้างบ้างกรณีที่อยู่ในพื้นที่บริเวณที่มีการปิดการจราจร นะครับอย่างไรก็ตามณขณะนี้ครับณขณะนี้ขอเรียนย้ำว่าเพื่อสื่อไปยังพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะผู้ที่ใช้รถใช้ถนนและบริเวณ อยู่บริเวณโดยรอบทุกท่านณขณะนี้เริ่มมีฝนตกเล็กน้อยนะครับฝนตกเล็กน้อยณขณะนี้ฝนเริ่มตกหนักบริเวณฝั่งธนบุรีณขณะนี้มีน้ำท่วมขังอยู่ประมาณ 8 จุดแต่ว่าเป็นกรณีของฝั่งธนทั้งหมด เพราะนั้นก็เลยเรียนเน้นย้ำผู้ใช้รถยนต์ทุกท่านว่าทั้งเนื่องด้วยเรื่องของการปิดการจราจรโดยรอบราชประสงค์ ทั้งในเรื่องของ ฝนที่อาจจะตกมาในช่วงเย็นวันนี้ แล้วก็ประการที่ 3 วันนี้วันศุกร์ครับเพราะฉะนั้นก็เลยขอให้พี่น้องประชาชนโดยรอบนั้นวางแผนในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปรับเวลาปรับเส้นทางปรับเลือกใช้ยานพาหนะในการเดินทาง นะครับเพื่อที่จะได้หลีกเลี่ยงผลกระทบกับปัญหาด้านการจราจรให้มากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลย เน้นย้ำอีกประการหนึ่งก็คือในกรณีของผู้ที่มาห้างสรรพสินค้าในขณะนี้บางท่านยังสับสน ในส่วนของ ตรงห้างที่อยู่ในส่วนของสยามตรงนี้ก็ไม่น่าจะกระทบมากนักเนื่องจากว่าออกถนนพญาไทได้แล้วก็ในส่วนของถนนพระรามหนึ่งได้ที่จะ เรียนสื่อไปยังผู้ที่มาใช้บริการที่ห้างเซ็นทรัลเวิลด์เป็นหลัก ตรงนั้นแนวของราชดำริออกไม่ได้แล้วนะครับถนนราชดำริออกไม่ได้เพราะฉะนั้นท่านต้อง ใช้ถนน หลังเรียบหลังห้างเซ็นทรัลเวิลด์มาออกวงเวียนระหว่างพารากอนแล้วก็มาออกที่พระรามหนึ่งตรงนี้นะครับจะใช้ได้ออกพระรามหนึ่งในส่วนของเซ็นทรัลเวิลด์เองก็ออกไม่ได้เช่นเดียวกันตรงนั้นปิดการจราจรหมดนะครับเพราะฉะนั้นก็สื่อไปยังผู้ที่มาใช้บริการที่ห้างสรรพสินค้าทุกท่าน นะครับว่าให้ออกมาใช้ที่ ถนนพระรามหนึ่งตรง ข้างๆห้างพารากอนหรือไม่ก็ออกไปที่ถนนพญาไทเลยจะเป็นการสะดวกกว่าอย่างไรก็ตามถ้า คิดอะไรไม่ออกนะครับก็สอบถามข้อมูลด้านการจราจรก็โทรไปที่1197ได้ตลอดเวลาเพื่อที่จะสอบถามข้อมูลประกอบในการเดินทาง ฝ่ายการจราจรของนครบาลก็ขออนุญาตนำเรียนเป็นข้อมูลเพื่อประกอบในการเดินทางเพียงเท่านี้ครับ
ครับเพิ่มเติมนะครับเส้นทางในการปิดจราจร อยู่บนแผนที่ด้านซ้ายมือผมนะครับ เรื่องที่3ครับ เรื่องการดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องสื่อสังคมออนไลน์ที่มีผลกับพรก.ครับเชิญครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องสื่อมวลชนนะครับเมื่อสักครู่เนี่ยได้รับการประสานนะครับจากท่านพุชพงษ์โนตไทยสงฆ์นะครับท่านเป็นรองปลัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับว่าทางกระทรวง DES นะครับได้